สวัสดีค่ะ อาจารย์จิ๋มซิกเซนนะคะ ปัจจุบันมีอาชีพเป็นนักพยากรณ์ค่ะ อาจารย์ก็ต้องดูดวงทุกวันนะคะ ดูดวงผ่านสื่อออนไลน์ดูทางโทรศัพท์ ก็ใช้เวลานั่งดูดวงกับลูกค้าวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ชั่วโมง บางครั้งก็จะนั่งติดเก้าอี้ไม่ค่อยได้ลุกไปไหนเลยค่ะ การขยับตัวของอาจารย์ก็จะเริ่มมีปัญหา พอจะลุกจะเดินจะนั่งที ก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า หัวเข่าอาจารย์มันจะเสียวดังแป๊บๆลุกนั่งค่อนข้างที่จะลำบากจะงอขางอเข่างอแขน ก็รู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เพราะอาจารย์ต้องนั่งเก่ง กล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ก็เริ่มตึง เริ่มมีปัญหาก็พอดีไปดูในทีวี พบกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดหนึ่ง ก็เลยลองสั่งซื้อมาก็รู้สึกว่ามันเห็นผลค่อนข้างดีนะคะ อาการปวดต่างๆก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงด้วยค่ะ ปัจจุบันอาจารย์ทานเซซามินหัวเข่าที่เคยปวดแป๊บๆหรือการลุกแบบรวดเร็ว เดิน เหินคล่องตัวดีขึ้นค่ะ กระฉับกระเฉงมากขึ้น แล้วก็ยังสามารถออกวิ่งเบาๆเหยาะๆในช่วงเย็นหรือหลังเสร็จภารกิจการดูดวงได้อีกด้วยนะคะ ก็อยากจะขอแนะนำนะคะ ใครที่กำลังฟังอาจารย์อยู่ตอนนี้นะคะ แล้วมีอาการข้างเคียง คล้ายๆเหมือนกับว่าจะมีอาการปวดรับรองเลยนะคะว่าคุณจะต้องประทับใจกับเซซามีน แล้วคุณจะต้องรู้สึกเลยว่าคุณกลับมาเป็น